ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอดีๆนะครับ ผมขอแนะนำโปรแกรม UgPhone เป็นโปรแกรมให้เช่าบริการคลาวด์บนมือถือทั้ง iOS และก็ Android นะครับ บนเบราว์เซอร์ บน PC และบน Emulator ด้วยสามารถดาวน์โหลดโปรแกรม UgPhone มาได้หมดเลย ซึ่ง mechanic ของโปรแกรมนี้มันดียังไง อันดับแรกเลยเราไม่จำเป็นต้องเปิดเน็ตตลอดเวลา ไม่จำเป็นต้องเสียค่าเน็ต ไม่จำเป็นต้องเสียค่าไฟ ไม่จำเป็นต้องทำให้โทรศัพท์ร้อนและแบตเสื่อม ไม่จำเป็นต้องเปิด PC ไว้ เพราะว่าเมื่อเราอยากฟาร์มเกมอะไรทั้งวี่ทั้งวันครับ อย่างเช่น Ragnarok Online ใช่ไหมที่เป็นตัวของบนมือถือเนี่ย เราสามารถเปิดตัวของ Ragnarok และทำ quest อะไรเสร็จแล้ว และเราปล่อยบอทใช่ไหม24 ชั่วโมงเนี่ย และเราปิดโปรแกรมไปเนี่ย ตัวเกม Ragnarok ก็ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ออก อย่างเช่นผมแนะนำปัจจุบันเนี่ย ผมเล่น AFK Journey บนตัวของโปรแกรมตัว UgPhone ใช่ไหมกดเข้ามาปุ๊บเนี่ย สังเกตว่าผมยังฟาร์มดันอยู่ใช่ไหมเนี่ย แต่ว่าเมื่อผมปิดโปรแกรมไปและเข้าเกมใหม่ครับ ตัวของเกม AFK Journey ยังอยู่ในคลาวด์เหมือนเดิม มันไม่ได้โดนเอาออกไป เพราะฉะนั้นเราปิดมือถือ เราไม่จำเป็นต้องใช้เน็ตหรือว่าใช้ค่าไฟตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราเหมือนเดิม และเผื่อใครอยากดาวน์โหลดนะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปแล้วเนาะ แล้วก็ดูครับลิงก์ดาวน์โหลดนะ สามารถดาวน์โหลดได้ที่ตรงนี้จะได้ส่วนลดพิเศษด้วย 20 บาทนะครับ แล้วก็เผื่อใครอยากดาวน์โหลดผ่าน iOS Android แล้วก็ PC อย่าลืมใส่โค้ด afk000 นะครับ อย่าลืมดาวน์โหลดโปรแกรมดีๆ มาเล่นไปพร้อมๆกัน เจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับ วันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily เกตเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมถังซาน MMORPG จากเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันนั่นเองเนาะแล้วก็เซิร์ฟเวอร์ที่เปิดเซิร์ฟแรกก็คือเซิร์ฟจีนนะครับเมื่อประมาณถ้าผมไปดูใน YouTube เนี่ยก็น่าจะประมาณ 10 เดือนก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็ตัวเกมเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะครับเปิดเป็นวันที่ 2 แล้วเพราะว่าวันแรกเนี่ยเปิด 22 สิงหาใช่ไหมวันนี้เนี่ยนะครับ 23 สิงหาเนี่ยเขาก็เปิดเพิ่มจากตอนแรกมีประมาณ 4 เซิร์ฟใช่ไหมก็กลายเป็น 7 เซิร์ฟก็เพิ่มมาไม่ได้เยอะมากนะ แล้วก็ถ้าเราอยากเล่นตัวใหม่นะครับ เราก็สามารถกดสร้างตัวใหม่ได้ อย่างเช่นตัวเก่าผมเลเวล 20 ใช่ไหมถ้าจะสร้างตัวใหม่ก็กดที่ตรงนี้นะครับ หรือว่าถ้าอยากลบตัวละครก็สามารถลบได้เหมือนกัน ปัจจุบันเนี่ยนะครับมันจะมีอาชีพที่เราเล่นได้ตอนเริ่มต้นเลยก็คือมู่ไปใช่ไหมถังซานนะครับ ตัวของ เสี่ยวอู่นะครับจำชื่อนางเอกไม่ได้เหลือจะเชื่อนะหลงหลงนะ แล้วก็หมาหงจิ้นนะครับ แล้วก็จูจูชิงเนาะแล้วก็ตัวต่อไปที่จะมาเป็นสายฟรีเริ่มต้นเนี่ยก็จะเป็นตัวของออสการ์หรือว่าเอาซือขาใช่ไหมแต่มันจะมีอีกสายอาชีพหนึ่งครับก็คือตัวนี้เทพกระบี่เฉินซินเนี่ยเราต้องปลดล็อกเลเวล 51 ก่อนถึงสามารถเลือกได้ แล้วก็เซิร์ฟจีนเนี่ยจะมีตัวของค้อนห้าวเทียนของถังห้าวอีกอาชีพหนึ่งด้วยเนาะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความต่างกันที่อาชีพเริ่มต้นที่แบบเยอะกว่าเซิร์ฟไต้หวันกับเซิร์ฟจีนอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแจกโค้ดทั้งหมด 22 โค้ด พอดีผมเพิ่งเจอมานะ ก็เลยคิดว่าเอ้ยตัวเกมจีนเกมไต้หวันมันต้องมีโค้ดใช่ไหมก็เลยไปหามาสุดท้ายก็ได้มา 22 โค้ดนั่นเองนะครับ ก็คืออันดับแรกไปที่มุมขวาครับ จะเห็นตรงนี้เลยที่มันเป็นรูปตัวของวงแหวนวิญญาณนะครับ กดเข้ามาเนี่ยให้เราไปที่รูปฟันเฟืองด้านล่างครับ เป็นตั้งค่า แล้วก็ตรงนี้ครับ CDK เนี่ยคือใส่โค้ดที่เป็นรูปกล่องของขวัญนะครับ แล้วก็เริ่มต้นด้วยโค้ดแรกเลยนะครับ ซึ่งมันจะมีทั้งภาษาจีนกับภาษาอังกฤษปนกันนะ เดี๋ยวผมให้ดูอันนี้ก่อนแป๊บหนึ่งนะ อันนี้นะครับเป็นกล่องจดหมายลืมบอกนะครับ นี่อยู่ตรงกลางเลย ซึ่งเขาจะส่งของมาให้เราเริ่มต้นเลยคือเป็นไอเทมแบบนี้ อันนี้คือไอเทมที่เขาให้เราฟรีนะ เป็นไอเทมที่เขาให้เราฟรี เดี๋ยวคราวนี้เรามาดูไอเทมอื่นๆที่ได้จากตัวของโค้ดบ้างนะครับ อันนี้โค้ดแรกนะครับ ได้เป็น costume นะ อาจจะช้านิดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปให้เพื่อนๆก๊อปไปด้วยแล้วกันอ๋อส่วนใหญ่ก็จะได้เป็น costume นะ อยากได้เป็นเพชรอะจะเอามารีหาถังซานนะครับ โอ้ costume อีกแล้ว โอ้โห ไปต่อครับ ยังไม่จบ โอ้ใบกาชามาแล้วครับ โอเคเยี่ยม ใบกาชามาแล้วใบกาชามาแล้ว โอเค ก็ถือว่าเอามาได้รีไอดีอยู่นะ เผื่อใครอยากรีไอดีนะ โอเค โค้ดที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้ใบกาชา3ใบครับ เอาเรื่องว่ะ โอเค ถือว่าได้อยู่ ถือว่าได้อยู่ ผมว่าน่าจะได้ใบกาชาน่าจะ10ใบไหม
今天第一天上课，我感觉自己飘飘的仙。
รวมๆกันแล้วอ่ะ แต่ว่าปัจจุบันยังไม่ถึงนะ คิดว่าเหลืออีกประมาณครึ่งหนึ่งน่าจะมีอยู่นะ โอเค ใบกาชา โอเค ฮะ โอเค คือถ้าสมมุติเราใส่โค้ดไม่ได้ แบบว่าเราต้องไปดูด้วยนะว่าเราเว้นวรรคหรือเปล่านะครับ บางทีเมื่อกี้มันเว้นวรรคใช่ไหม ก็กดแบบลบลงมานะ ถ้าเว้นวรรคแสดงว่าใส่โค้ดไม่ได้ เพราะว่าบางเกมมันไม่สามารถเว้นวรรคได้เลยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปให้เพื่อนๆไปก๊อปใส่ด้วยเนาะ เพราะว่ามันเป็นภาษาจีนด้วยนะ อุตส่าห์ ใบกาชา5ใบ อุตส่าห์หาโค้ดเจอนะครับ โอเค เดี๋ยวไปเปิดกาชาด้วยนะ น่าจะแจกใบกาชามาสัก20ใบอ่ะ เพราะว่า rate มันเกลือมากเว้ย rate มันคือ 1.6% เหลือจะเชื่อ อันนี้โค้ดสุดท้ายแล้วครับ โอเค ส่วนใหญ่ได้เป็น costume เนาะ เดี๋ยวเรามาดูที่เป้เลยแล้วกันครับอันนี้เป้ใบกาชาก็14ใบ
希望不要接近。
เพราะว่าผมเปิดกาชาเมื่อวานไปหมดเลยเนาะ เพราะฉะนั้นอันพวกนี้คือของไอเทมนะที่ได้มาก็ลองเปิดดูครับ โป๊ะ เป็นของอัพตัวละครนะ เป็นของเอาไว้อัพเกรดตัวละครนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเงิน เป็น silver นะครับ แล้วก็อันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อ ลบ ไม่ลบนะ มัน โอ้ ใช่หรอ มันเป็น เดี๋ยว มันเป็นตั๋วอะไรอ่ะ ผมขออนุญาตแปลแป๊บหนึ่งนะ ถ้ามันเป็นตั๋วเลือกเศษตัวละครได้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ
今天还有
ไม่แน่ใจนะครับ ขออนุญาตแปลแป๊บหนึ่งนะ
的雨仙。
ตั๋วอัญเชิญ โซการ์ด อัญเชิญโซการ์ด อ๋อ มันจะมีอีกระบบหนึ่งครับ เป็นตั๋วกาชาเหมือนกัน แต่ว่าเป็นตั๋วที่เราจะปลดล็อกตอนเราน่าจะเลเวลประมาณ 23 ป่ะ มันจะมีตัวของตัวละครใช่ไหม แล้วก็จะมีการใส่การ์ดด้วยเกมนี้ มีการใส่การ์ด แสดงว่าอันนี้ก็คือตั๋วการ์ดนั่นแหละ การ์ดสามารถอัปเกรดได้จนถึงระดับ UR ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ โอเค งั้นเราไปเปิดกาชาก่อนเลยแล้วกันนะ
今天。
เราได้ตั๋วกาชาใบธรรมดามาเปิดตู้นี้ไม่ได้นะ ตู้นี้ต้องใช้ตั๋วทองนะครับ ก็ราคา 160 นะครับ ต่อชิ้นนะ ถ้าซื้ออันนี้ก็แพงขึ้นไปอีก แต่ว่าอันนี้เรา มีตั๋วมาแล้ว ส่วนใหญ่เขาจะเลือกเป็นหลงหลงกับออสการ์นะ อ๋อที่ผมเห็นนะครับเขาจะเริ่มเป็นหลงหลงกับออสการ์อะ rate นี่คือ ยับครับคือแม่ง rate แบบ 1.6 อะ ค่อนข้างต่ำเตี้ยเรียดินอยู่พอสมควรเลยนะ มาลองดูแล้วกัน ก็ถือว่ารี ID ได้ครั้งหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย โอเคได้ตัว SR มา1ตัวโอ้ my god เกลือ ลืมดูเลยว่ามันมีการันตีหรือเปล่า ได้เศษมาด้วยนะได้เศษตัวของ เบญจมาศมานะครับเมื่อกี้ โอ้เกมมึงเกลือมากโอเคได้เศษตัวของ เสียวอู่มานะครับ อีก50เศษโอ้เหลือเพชรนะเหลือเพชรเราไปเปิดตู้นี้ดีกว่าอ๋อการันตีถังซานนะครับตู้ rate up เนี่ยผมเปิดไป2ครั้งใช่ไหมถ้าเราเปิดไปอีก8ครั้งเนี่ยมันจะการันตีได้ SR หรือ SSR ซึ่ง โอ้โห อย่าบอกว่าการการันตีกูต้องเปิดได้แต้ม 2,000 แต้มเหรอนี่ โอ้เกมมึงเกลือใช้ได้นะ อันนี้เหมือนกันนะครับถ้าเปิดไป10ครั้งเนี่ยก็จะมีโอกาสได้ SR หรือ SSR แสดงว่าไม่มีการันตีได้ SSR เลยนะ โอ้เกมแบบ เอาเรื่องครับ เอาเรื่องเกลือนะ <laughs> เอาเรื่องเกลือพอสมควรเลยแหละดูแล้ว โอ้โห ได้ทีละ2เศษ เฮ้ยมันจะมีปัญญาได้เชยชมแบบ ตัวตึงๆไหมเนี่ย What Holy shit ของจริงว่ะ แล้วก็ถ้าใครอยากเติมเงินนะครับ ก็คลิกไปที่พวกโปรโมชั่นนะ แล้วก็แบบว่าเราก็กดไปที่ตรงนี้อ่ะ แล้วมันก็จะแบบเด้งเข้าไปหน้า แบบว่าเติมเงินใช่ไหม ซึ่งสังเกตครับมันจะมีโซนประเทศไทยด้วย นี่เขาจะเด้งโซนประเทศไทยมาใช่ไหม แต่ว่าเราอ่ะต้องใช้ตัวนี้ครับ ก็คือ My Card Wallet ใช่ไหม ซึ่ง My Card Wallet อ่ะเราต้องไปสมัครนะ เนี่ยสังเกตว่าเราอ่ะต้องใส่รหัสตัวของหมายเลขไอตัว My Card ใช่ไหม แต่ว่า เรากดไปที่ตรงนี้ครับ นี่ศูนย์บริการลูกค้า นี่ อ่ะ แล้วก็มันจะมีเด้งขึ้นมาให้ตัวนี้ครับ สมัครสมาชิกเห็นไหมอยู่ข้างบน แต่ว่าผมอ่ะยังไม่ได้ลองสมัครนะ แต่ว่าคิดว่ามันน่าจะไม่ได้ยากอะไรมากนะครับ เพราะว่ามันสามารถใช้เบอร์มือถือของโซนประเทศไทยได้ เห็นไหม ใช้เบอร์มือถือของโซนประเทศไทยได้ แต่ว่าเติมเงินเข้าไอ้ My Card เนี่ย ไม่รู้ว่าใช้ True Wallet หรือว่าใช้อะไรง่ายๆเติมได้หรือเปล่าเนาะ ก็ต้องมาลองดูอีกทีแล้วกัน ก็หลักๆ คือจะประมาณนี้แล้วกันเนาะ ก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของโค้ดเนี่ย แล้วก็ตัวของลิงก์ดาวน์โหลดเกมไว้ที่ใต้ล่างคลิปทั้งหมดเลยแล้วกันเนาะ ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ